Hi everyone! Welcome to English with PangPond. Today we are going to learn some words. So, are you ready? Of course you are. Let's go!
ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึง
พ่อรออะไรเหรอครับ
การต่อสู้บนถนนการ์ตูนกว่า ยี่สิบ ปี
ฮะ โอ้ย พี่ตาย
ในที่สุดในที่สุดในที่สุดพ่อก็จะได้พักร้อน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 
อืม อืม อืมอืมดูทำเข้า นี่คุณตายฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าขยะน่ะฮะ
อ๋อแหม ไม่มีอะไรหรอกครับเราแค่กำลังไปพักร้อนกันนะ
ใครถามคุณเรื่องนั้นยะขยะน่ะอย่ามาทิ้งหน้าบ้านฉัน
เราก็ว่าจะไปทะเลกันนะครับ
นี่คุณตายหาเรื่องกันใช่ไหมเนี่ยฮะ
แล้วจะซื้อของฝากมาให้นะครับ
ดูสิ
ขำจังเลย กล้าเนอะ นั่นน่ะสิ
ดีแล้วที่แม่ไม่มาด้วยเราจะได้เที่ยวกันแบบลูกผู้ชายไง
แล้วเที่ยวแบบลูกผู้หญิงเป็นไงอะฮะพ่อ
เที่ยวแบบผู้หญิง แหมเคลิมกินละเคลิม โอ้สาวๆบิกินี่โอ้สาดน้ำกันเพลินเพลินเอ้า
ปอนไปด้ว
เอ้าเอ้า
ย พ่อตายหนังสือพิมพ์ครับ
ฮึบฮึบหืม อืม อืม นี่ปอนดูนั่นสิเพราะว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นะ
อะไรแปลกเหรอครับ ไหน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 ดูดิ
นั่นไงลูก
งั้นปอนไปถามให้
เงยกลับมา
สงสัยอะไร
ผ้าคลุมน้ำมีอะไรหรอเปิดโชว์ให้ดูหน่อยดิ
ไม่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 
อ่ะนะไม่ต้องเขินหรอกเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยนะ ว้าว ค้อน
เฮ้ย
เอ้ย
แสหาเรื่องดีนัก
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นคือการท้าทายหน้ากากพ่อตายมัน
เฮ้ยนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
ถึงว่าแต่ก็น่ารัก ปังปอนลูกพ่อ พร้อมยัง
พร้อมครับพ่อ
อืม
โอ้ no ไม่ จ้าเจี๊ยกโอ้ย
ฮึชบป๊บนี่
รวมพลังพ่อลูกพิทักษ์โล
รวมพลังพ่อลูกพิทักษ์โลก
ก
กลัวแล้วจ้า
ช่วยด้วยจ้า
ช่วยด้วยมีโจรบ้าอยู่หลังร
มีโจรบ้าอยู่หลังรถจ้า
ถ
โอ้ยเบรกไหมเนี่ยโอ้โหทำไมเบรกล่ะ
เออเอออะไรล่ะโอ้
อ้าว
อุ้ย
ตายแล้วโอ้
อยู่ไหนโจรบ้าอยู่ไหน
นี่ไงนี่นี่นี่
อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
นี่มาได้
นี่ ได้งั้นต้องตื้อเออนี่นี่ย่ำเลย
ตื้อมันเลย นี่แน่
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาแล้วครับ
โอ้ยจับเลยครับคุณตำรวจจับไปเลยนั่นไงนั่นไง
เอาดีครับคุณตำรวจครับ นั่นครับ จับเลยครับคนนั้นแหละครับนั่นแหละครับโจรครับโจรครับ
จับเลยค่ะคุณตำรวจ เฮ้ย วู้ วู้ ในที่สุดก็มาถึงทะเลแล้วเย้ มาแล้วพ่อ พ่อเร็วเข้าเร็วเข้า
Beach beach B E A C H beach beach ชายหาด Rubbish rubbish R U B B I S H rubbish rubbish ขยะ Bus station bus station B U S S T A T I O N bus station bus station สถานีขนส่ง Newspaper newspaper N E W S P A P E R newspaper newspaper หนังสือพิมพ์ Hammer hammer H A M M E R hammer hammer ค้อน
That was fun, right? Oh no, it's time to say goodbye. But don't worry, we'll come back real soon. See you next time. Oh, hey, almost forgot. Be sure to subscribe our YouTube channel, PangPondClub, so you won't miss a thing.